อันนี้แล้วคุณพ่อ ละเดือนมีนาเวลาภายมีสากายฟ้าห้องแลน นกแกนแวนจับงาแต่ป่าซิวแหล่สีห่างวัง ละนกกระปูดคุมฟ้าออกหาเหยื่ออยู่ในดง คุณกองฟ้อนเพิ่นเผาผีเท่าทุลีโอ้ยล้นกวาง ละนกกาเว้าตาถั่วเอิ้นหาผัวอยู่ในเหล่า ยามมือแรงมือเต่ากาเว้าห้องอยู่ป่าแสง แสงตาเว้นแดงเข้มคือกันกับสีคังเสียงกาเว้าอุกอังเอาบินน้ำเว้า ดอกอ้อยพวง เป็นจังคนใจสัวสาโมลาคบของสูง ข้าหอดผัวทั้งคนได้คบโจรเป็นชายสูง ละนกเขาท้องเขาตู้มันขันคู่เหียกหาคู่อยู่น้ำกันนกแหกตู้ถึงปลายไม้เอินใส่เมียเอ้ย เฮ็ดให้ธรรมชาติเสื้อบรรยากาศสวยงามยามเดือนหกฝนตกลิ้นนกใส่บินเอ้ยน้อง โคง ละงัวควายลงเด้อกินหญ้าตามภาษาหญ้าพวมปง นกเอียงมงบินลงจับอีตู สี อยู่ทงนา ละนกเอียงจับควายตูเอียงหูฟัง คือนกเอียงว่าสิเลี้ยงนกควายซอย ละคือจังเสียงอ้อยเว้า ว่าคุยเท่านั้นบ่เห็น ละเป็นภาษาสัตว์เสื้อเดียรฉานมันมักปากลายเผ่าพันธุ์มากลุนมันสนสัวคัวตะแวงเอ้ย ละตั้งแต่ก่อนกายมา มีนกกาขันมากลุนแห่งอีมนข้อคำ บัดนี้การเป็นเห็นมา จังบ่มีนกกา แท้ กะหรือหากว่าเป็นน้ำแสงนอไฟฝ่าพอแสงมากาแห้งตื่นมันบินคืนเด้อสู่ธรรมไปน้ำลอกะบ่เห็นเอ้ย ละสัตว์ทั้งหลาย ได้พากันหลีกเว้นหนีเข้าป่าหิมพานต์มนุษย์คนใจมาอ่านเห็นผ่านตา เอามาปีง พระจอมธรรมเพิ่นลิงหูสัพพัญญูเพิ่นหูที ว่าซุ่มคน นี่เป็นผีเพศเป่า บ่ยอมเข้าดอกวาดว่า ฝูงสัตว์สาเลยหายเกียงบ่มีเสียงนกห้องผ่านซุ่มคนเปรตใจมานพานเอาสัตว์อยู่ป่าไม้ มาลงทืน แม่นบ่ยัง ศรัทธาฟังเอ้ยโอ้ยเออโอ้ยละนา